สวัสดีครับ กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ
ไม่เชื่อมแล้ว
โอ้ อุตส่าห์เลี้ยงนะโอ้
อยากกินเหล้าสีเออ
แน่ จะซื้อมาแต่เหล้าพี่จะกินไหมล่ะ เอาไปคืนร้านก่อน
โอเค
<coughs> ดูครับ อันนี้ก็จะเชื่อมอันนี้แต่ว่าจะจำจำไฟกับเอ่อหม้อแปลงนะครับ ดู ช่างไฟ การไฟฟ้าของเราไหนวะเสี่ยบอย เสี่ยบอยครับเสี่ยบอยเป็นช่างไฟครับวันนี้ อันตรายมาก มันจะช็อตไหมนี่พี่
ดูดอยู่
บอ
เปียกๆเนี่ย
เนาะ นี่แหละ ตอนไปร้านช่างเจแม่งดูดเลยอะ
ถ้าถ้ามันดูดทำงี้
บอก
<laughs> มันดูด
ทำไมวะ
ไม่พูดไปงั้น
เอาเอาครีมล็อกนี่ไว้ป่ะพี่ มันจะได้ดีๆหน่อยอ่ะเนี่ยครีมล็อกอ่ะ
ได้แล้ว
เอานี่ไว้
ได้แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูช่างเชื่อมจบจากวิศวกรระดับประเทศนะครับ จะเชื่อมติดหรือว่าจะเชื่อมไม่ติดนะครับอยู่ที่ไฟนะครับอยู่ที่ช่างไฟ ถ้าเชื่อมถ้าเชื่อมไม่ติดแสดงว่าช่างไฟเออไม่มีมาตรฐานนะครับ
โง่ไปเลย โดนไปแล้ว โดนตอกย้ำ
มาแล้วครับช่างไฟของเราครับ นี่ครับ เอา
กินเหล้าสีอ่ะ
อีซื้อมาเสียบอยก็ไม่กินหรอก
กินซื้อมา
นี่
ซื้อมาดิเหล้าสีอ่ะ
เอาให้ยกยกเหล้าสีหมดขวดเอาไหม
เออซื้อมาดิซื้อมาเลย
ขี้โม้อ่ะขี้โม้ซื้อมาก็ไม่ยก
ซื้อมาดิ
เออให้แต่ซื้อมาแต่ว่าไม่ยกหรอ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูการต่อไฟกัน พี่ระวังเด้อ ผมถ่ายคลิปอยู่ด้วยชนหนึ่งหกหกเก้าไม่ได้ โอ้โห ถ้ามันชนกันจะเป็นไร
ชนไปชนกันมันก็ไม่เป็นไร
มันตู้มเลยวะฮะ
เอ๊ะมันตูมตีมเต
<coughs> นี่คือการจำไฟนะครับเอาละสายนี้มันคือสายอะไรนี่ ว้าอันตรายฮะ ว่าชนกันระเบิดเลยบ้างนี่ ระวังด้วย ว้า
สั่น
ปอกอีกพี่ เคยทำไหมแบบเนี้ย
โอ้ทำประจำ
บอก
อืม
ขโมยไฟนะ
อืมขโมยไฟ เวลาเปิดเครื่องเสียงก็ทำประจำ มันต้องต่อกับหม้ออืม
บอก มันจะได้ไม่ไฟไม่ตกบอก
อืม
อ๋อ นี่ครับ ช่างเอ่อเครื่องเสียงนะครับช่างไฟ
มีโทรถามพ่อเองแล้วเอามาทำอยู่นี่ก็ได้
ทำอะไร
ทำให้แต่มันติดอะถ้าอยากให้มันติด
ไม่แกจะไปไล่แบบสายสวยๆไง
ไล่สายสวยๆก็ทำไมไม่ต่อไปทำอูเซอันเลยทีเดียวจบ
ไม่รู้แกเนาะ
โทรถามแกดู
พี่โทรอ่ะผมโทรแล้วแกก็มาทำอยู่นี่เลย
บอกแกไม่ทำอูเซอันทีเดียวเลยถ้าจะไปทำไฟนู่นเลย เขามีช่างไฟนู่นอยู่แล้ว
ก็พี่ดูไอ้นั่นไงพี่อะไรวะจำชื่อเฟซไม่ได้ ที่ขับไอ้ฮีโน่สีขาวอ่ะช่างไฟ
ที่หัวยองๆอ่ะ
อืมนั่นแหละ
ไอ้จอมนะ
จำชื่อไม่ได้ ขับฮีโน่สีขาวอ่ะ
ไม่ใช่
<coughs> ฮีโน่ปิฮีโน่สมอสีขาว
ไอ้นี่มันไอ้นี่มันตัวผอมๆไอ้ทำไฟอ่ะตอนพี่ไปอ่ะ
อืม ไม่แต่อันเนี้ยครับอันเนี้ยครับฮีโน่สีขาวทำไฟอย่างสวยเลยไล่สายไล่อะไรอย่างอย่างเนียบเลย
ตอนเนี้ย เออนั่น แหละทำไมไม่ไปทำอยู่นู้นไม่ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ
ไม่รู้
ถามพ่อเองดู พี่ไม่อยากให้มันจะได้ไม่ต้องเสียสองต่อ
ตัว อันตรายมาก อันนี้มันเป็นไฟแบบแรงแรงสูงเลยใช่ไหม
อืม
ฮะ
อืม
วะถ้าโดนตายไปยังไง โอ้เฮ้ยระเบิดแล้วตึ๊ชอย่างเงี้ย อันตรายครับ ของแบบนี้ทำเล่นไม่ได้ นี่ไงนี่หมุนแล้วครับเมื่อกี้ไฟดับใช่ไหม
อืม
ไปเดี๋ยวเราบอกพี่ต่อเลย เรียบร้อยแล้ว ช่วงกระนู ตอนนี้โต้งก็ยังไม่หายดีนะ ดูว่าจะเอ่อรุ่งหรือจะร่วง เนี่ย ระเบิดด้วยเมื่อกี้ตุ้มเลย
ก็ไฟข้างในยังไม่ติดหมดเนาะ
<coughs> ดูครับ ปึ๊บ โอ้ติดแล้วครับ นี่
ใครมีแว่นบ้าง
ไม่มี
ส่งเมียนเมียนมีแต่แว่นไม่คืออ่ะ
นั่น
ฮะ
แว่นอะไร
โอ้ช่างเชื่อมมาเขาไม่ต้องใช้แว่นหรอกพี่
อืมเขาด้นสด
ไม่ได้
โอ้ผมว่าจะเอาหน้ากากมาแล้วลืมว่ะ
เลย
มีอยู่แว่นแต่แว่นมันไม่ค่อยชัด
หน้ากากอยู่บ้านเป็นแบบระบบตัดแสง
แต่มันได้อยู่
เอามามาสิ
ฮะ
ใช้ได้อยู่ เปิดแล้วบอก
อะไรนะ
ปิดสวิตช์ ถ้าจะให้มันดับก่อน
อันนี้เปิดแล้วใช่ไหม
ครับ
เปิดแล้วพัดลมมันหมุนไง อ่าเรามาดูกันนะครับ
ไม่น่าเลยฉัน
เออ มาเลย เออ
จะ
สุดจัดครับ เชื่อมโดยจันชูลุยสานพี่เสร็จแล้วพี่ก็เชื่อมตรงบูมนี่ได้ว่า บี วาย ชูลุยสาน
เฮ้ยเราสีนะ
โอ้พี่ก็ไปซื้อว่ะ
เอาเงินมาดิ
ไม่มีเงินนะซื้อหมดแล้ว พี่ก็กินเหล้าขาวใส่โซดาไปว่ะ จะได้เหมือนเหล้าสี บอกฮะพี่เอาครีมล็อกใส่ดีกว่า
ไม่มีเข็มล็อก
มีนู่นไง
ไม่ใช่อันนั้นมันหางไงนั่น
ฮะ
ไอ้ก๊อกแก๊กไอ้ที่มันเสีย
ทำไง ไม่ใช่ก๊อกแก๊กไม่ใช่บอก
สูตรมันเนี่ย
ที่มันติด
<coughs>
ติดอยู่นู่นน่ะ
ไม่ใช่นี่ครีมล็อกเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้ใช่ไอ้ตัวที่รัดไอ้
นี่เมื่อวานเห็นครีมล็อกอยู่แถวนี้เลย
คุณล็อกพี่ยังในในนู่นบอก
ในหลัง
ไม่ติด
ไม่สิ
ไม่แล้ว เอาครีมล็อกพี่แล้วเอาครีมล็อกในในกล่องพี่พี่บอยมา
แต่อยู่ที่แช่ง
ผมจี้เมื่อกี้
โอ้มันยังเชื่อม ไม่มีมาตรฐานครับ
เอาเต็มสปูลเลยไหม
<laughs>
เลยเฟรชเลย
เรียกรถกู้ภัยได้เลย
ไม่ต้องเยอะแล้วพี่
<coughs>
พี่ของแถมมาเอาไปที่เขาแถมมา
หวาขาดเลยเหรอ
ไม่ติดเหรอ
เนี่ยคีบไว้ตรง จัดเลยพี่เหลา อีนี่ต้องให้ถึงมือพี่เหลาโอ้โห
มาล้างบ้านมาดิ ล้างบ้านเหรอ ไปที่ไหน
อือ
ข้ามทั่ววันนี้
อือนี่มันติดให้ดูไปอือ แจ๋ว
พี่บอยแว่นพี่อ่ะ แว่น จะเอาเชื่อมแบบดีๆต้องใช้แว่น
พี่โหลด โหลดโหลดแอปแว่นตามาวะ เอาโทรศัพท์ส่ง
ฮะ ก็บอกว่าให้โหลดแอปแว่นตาเหรอวะ
<laughs> เนี่ยก็เอาโทรศัพท์ส่งแล้วก็เชื่อมเนาะโอ้
เดี๋ยว
เออถอดแต่เช้าเลยครับดูครับ เออโอ้ ยกหมดเลยอ่ะ ไม่หมดหรอกไม่หมดหรอกเห็นไหมโอ้ เกือบได้ช็อตเด็ดแล้วอ่ะ
เล็ดมาเลย
<laughs> สี่แล้วครับสี่แล้วครับ เออ เดี๋ยวมันจะมือสั่นวะถ้าไม่ใส่อ่ะ
แล้วพวกกี้มันไม่ได้ตรงอย่างนี้เนาะอันนี้มันตรงอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยเออ
เออตาแดงนะครับโอ้
ไม่อันนี้ลวดเชื่อมใหญ่มันเชื่อมง่ายอยู่ ไม่แม่นมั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 นไม่ใช่สองจุดห้านะเราสองจุดห้ามันไหล
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ
นี่แหละ